กดติดตาม กดกระดิ่ง ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับ
นายของคุณบิณฑ์คือใคร นะครับมันเป็นอย่างนี้คือมันเป็นภาคต่อกันมาทีนี้ทางรองต่อเองก็มีความไม่เข้าใจอย่างสูงแต่เดิมก็บอกว่าโอเคโอนเข้าสู่บัญชีคุณบิณฑ์ทีหนึ่งแล้ว ครั้งนี้มาคุยกับทางคุณบิณฑ์โดยเหตุการณ์สดๆต่อสายกันสดๆเลยแล้วได้รับสำเนียงการพูดในลักษณะเหมือนเจ้าหนี้พูดกับลูกหนี้แบบนี้ทำให้รองต่อไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ <laughs> รองต่อเขาว่าอย่างนั้นนะนี่ผมเล่าถึงความรู้สึกนะเดี๋ยวคนก็คิดว่าผมเป็นรองต่อจริงๆรองต่อก็ไม่พอใจ หลังจากนั้นรองต่อก็ต่อสายถึงโรงพยาบาลศิริราชว่ามีโครงการผลิตเสื้อสีชมพูจริงหรือไม่คราวนี้เป็นเรื่องเป็นราวเช็คไปถึงต้นขั้วเลยว่าต้นขั้ว มีเปิดโครงการเนี่ย บริจาคเงินสมทบทุนเข้าสู่นาศิริราชมูลนิธิหรือไม่ ในโครงการเสื้อสีชมพูอ้าวโอเคมันมี มันมีโรงพยาบาลศิริราชบอกมีแต่ทีนี้ โรงพยาบาลศิริราชเขาก็ชี้แจงมาทางรองต่อนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่รองต่อจะเดินทางไปแจ้งความที่สตชนะโรงพยาบาลศิริราชก็ แจ้งมาละเอียดยิบเลยบอกว่าโครงการเสื้อสีชมพูเนี่ยเขามอบ ให้กับนะครับคือจะมีนายแพทย์บุญวนาสินเนี่ย นายแพทย์บุญวนาสินเนี่ยนะฮะ เป็นเป็นคนจัดทำโครงการแต่เพียงผู้เดียวนะ นายแพทย์บุญวนาสินทุกคนก็น่าจะพอรู้จักเพราะว่าท่านเองก็ราคาค่างวดในส่วนของสังคมพอสมควรไม่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโควิดยาแก้วัคซีนโควิดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นายแพทย์วนาสินเนี่ยเขาก็ค่อนข้างนะครับมีบทบาทพอสมควรอ่ะนายแพทย์บุญวนาสินก็ร้อนมาถึงนายแพทย์บุญวนาสินรู้สึกนายแพทย์บุญวนาสินนะครับถ้าผมจำไม่ผิดท่านจะเป็นเจ้าของบริษัทด้วยนะ จะเป็นเจ้าของบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์ธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปก็เกี่ยวกับโรงพยาบาลเกี่ยวกับพวกนี้นะฮะเกี่ยวกับลายนี้เลยโดยเฉพาะ ก็ได้รับ นะครับอนุญาตให้ผลิตเสื้อสีชมพูในจำนวน สองแสน ห้าหมื่น ตัว พร้อมตราสัญลักษณ์นะครับคือตราสัญลักษณ์เนี่ยไม่ใช่ว่าใครไปติดกันง่ายๆนะมันต้องขออนุญาตถ้าคุณไม่ขออนุญาตที่เกี่ยวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ทำตามขั้นตอน การขออนุญาตที่ถูกต้องมันผิดกฎหมายนะครับทำไม่ได้นะตราสัญลักษณ์เนี่ยนายแพทย์นะบุญวนาสินก็บอกว่า ในโครงการนี้เนี่ยแค่ สองแสนห้าหมื่น ตัวซึ่งมันผิดกับคำพูดของทางคุณบิณฑ์ที่พูดกับเสี่ยโป้แล้วนะครับพูดกับทางเสี่ยโป้ว่า อันนี้เนี่ยนะผลิตเสื้อสีชมพูตัวเองเนี่ยได้รับอนุญาตแต่เพียงผู้เดียวแต่จริงๆเนี่ยนายแพทย์บุญวนาสินบอกว่าคุณบินไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยออกชี้แจงมาเป็นหนังสือของทางบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์ กรุ๊ปนะครับออกมาอย่างชัดเจนออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรเลยทีเดียวว่าในส่วนของโครงการผลิตเสื้อสีชมพูเนี่ยนายบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดแต่ ลักษณะการพูดของบิณฑ์บรรลือฤทธิ์กับทางเสี่ยโป้เนี่ยบอกชัดเจนฮะว่านะในการผลิตเสื้อ สามแสน ตัวซึ่งมันไม่ตรงกับนายแพทย์บุญวนาสินแล้วนะทางนายแพทย์บุญวนาสินบอกว่าแค่ สองแสนห้าหมื่น ตัว แต่ทางคุณบินบอก สามแสน ตัวและตัวเองได้รับอนุญาตตราสัญลักษณ์แต่เพียงผู้เดียวซึ่งไปเช็คกับต้นขั้วก็จริงๆก็ไม่ใช่เลยโรงพยาบาลศิริราชก็ยืนยันว่าผู้ที่เริ่มโครงการเสื้อสีชมพูเนี่ยก็คือนายแพทย์บุญวนาสินเออทีนี้เช็คไปที่บริษัทของนายแพทย์บุญวนาสินก็ได้รับอนุญาตในตราสัญลักษณ์ในส่วนตรงนี้มาแค่ สองแสนห้าหมื่น ตัวแล้ว อีก สามแสน ตัวเนี่ยมันมันมันมายังไงกับทางคุณบินนะมันไม่ตรงอ่ะคุณนึกภาพออกไหมเวลาผู้ใหญ่พูดไม่ตรงเนี่ย แล้วพูดกับโป้โป้เขาเป็นเด็กกว่าเนี่ย มันมีความรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมคุณต้องบวกจากความเป็นจริงหมายถึงคุณบินนะพูดบวกบวกจากความเป็นจริงและทำให้เสี่ยโป้ไม่เข้าใจอีกว่าเอาชิบหายละ นะ ไอ้เช็คจากข้อมูลโรงพยาบาลศิริราช สองแสนห้าหมื่น ตัวแล้วมาคุณบินมาพูดกับตัวเองเนี่ยว่า สามแสน ตัวแล้วได้รับอนุญาตแต่เพียงผู้เดียวอ้าวไม่ตรงก็ทำให้ความเสื่อมศรัทธาในความนับถือคุณบินก็เริ่มชักจะไม่แน่ใจแล้วเว้ยเฮ้ย ไอ้ที่ผ่านมาที่บริจาคเข้าบัญชีโดยตรงเนี่ยมันไปถึงประชาชนหรือเปล่าเอ้ามันไปถึงปัญหาตรงนั้นอีกนะครับนะมันไปถึงปัญหาจุดตรงนั้นอีกจุดความไว้เนื้อเชื่อใจอีก นะเสี่ยโป้ก็ออกมาลักษณะเมื่อวานออกมาแถลงข่าวพร้อมกับรองต่อสันทนะ คล้ายๆว่าเอาแล้วฮะลอยแพบินบรรลือฤทธิ์แล้วถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็ว่ายำยำตีนกันโอ้โหเมื่อวานก็มั่วตัวกันไปหมด คุณบินก็ไม่กล้าออกมาแถลงข่าวเพราะก่อนที่จะแถลงข่าวเนี่ยรองต่อเขาได้โทรไปหาคุณบินบรรลือฤทธิ์โดยตรงว่ามาสิ มาพูดตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันให้รู้นักข่าวก็มีมากันเกือบทุกช่อง อาจจะได้รู้กันไปเลยใครผิดใครถูกถ้าคุณบินถูกก็จะมาได้แสดงความบริสุทธิ์ใจเอาหลักฐานมาก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะอันนี้มันยังไม่ได้กระทำผิดอาเสี่ยโป้ยังไม่ได้โอนเงินไปสองล้าน ความผิดยังไม่บังเกิดก็มาชี้แจงกันว่ามันเป็นอย่างที่ จุดประสงค์ตามนี้หรือเปล่าแล้วทำไมถึงต้องโอนเข้าบัญชีโดยตรงของคุณแล้วทำไมคุณโทรมาทวงใช้เสียงคงเสียงแข็งใช้เสียงเอกเสียงโทรมาพูดในลักษณะเหมือนเจ้าหนี้กับลูกหนี้ขนาดนี้ทั้งที่เสี่ยโป้เนี่ยเขามีใจที่จะช่วยในการทำบุญเสี่ยโป้ไม่ได้เป็นหนี้ของทางคุณบินแต่อย่างใด เอาแล้วล่ะครับโอ้โห เสร็จสิ้นจากตรงนี้นะครับนายแพทย์บุญวนาสินเนี่ยนะฮะ ก็ให้ทาง บริษัทของตนเนี่ยออกหนังสือชี้แจงไปยังรองต่อว่าคุณบินไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการเสื้อสีชมพูแต่อย่างใดคราวนี้ก็ลนแล้วเออภาษาชาวบ้านก็คือชีพหายแล้ว คุณบินไปบอกเขาทั่วว่าคุณบินได้รับอนุญาตในการใช้ตราสัญลักษณ์บวกกับเสื้อ ซึ่งไม่ตรงกันเลยนะ คุณบินไม่มีสิทธิ์เลยนะในส่วนตรงนี้ เพื่อที่จะเป็นช่องทางให้ คนอื่นหรือประชาชนทั่วทั่วไปเนี่ยบริจาคเข้าสู่บัญชีคุณบินโดยตรงคนเดียวเนี่ย มันมองว่าเป็นมูลค่ามหาศาลไม่ใช่เฉพาะเสี่ยโป้สองล้าน ประเด็นคือถ้าคนหลงเชื่อเนี่ยหมายความว่าคนอื่นที่หลงเชื่อว่าคุณบินได้รับตราสัญลักษณ์แต่เพียงผู้เดียวจำนวนเสื้อสีชมพูจำนวน สามแสน ตัวซึ่งจริงๆแค่ สองแสนห้าหมื่น ตัวเนี่ยก็ทำให้ประชาชนหลงเชื่อกันในวงกว้างและโอนเงินมากกว่าสองล้านบาทเนี่ยเข้าสู่บัญชีคุณบินโดยตรงเหมือนกับตอนน้ำท่วมที่โอนเข้าบัญชีโดยตรงของคุณบินถึง สามถึงสี่ร้อย กว่าล้านแต่ไม่ออกมาชี้แจงอันนี้แหละครับวันนี้คุณบินเสียยับยับเลยทีเดียว แบบโอ้โหมีการขุดการคุยกันอย่างกว้างขวางนะกราฟชะตาชีวิตของทางคุณบินก็ตกเอาตกเอาตอนนี้ผมมองว่า อาจจะรุนแรงกว่าคดีของชอน บูรณหิรันเสียด้วยซ้ำตอนนี้นะครับเอากันจริงๆเราวันนี้เราเอาข้อมูลจริงๆมาพูดกันสิถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นจากกิริยาวาจาที่คุยกันระหว่างเสี่ยโป้จากกิริยาวาจาของทางคุณบินที่คุยกับทางรองต่อสันทนะดูแล้วมีนัยยะละฮะคราวนี้มีมีจุดให้คิด มีจุดให้ฉุกคิดเยอะมากเลย ว่าวันนี้เอา คุณบินเป็นอย่างที่ทุกคนพูดหรือเปล่า นับถือหรือเป็นนักบุญไม่ใช่ทุนชาวบ้านหรือเปล่าคราวนี้ก็เอาละฮะนะก็พูดกันอย่างกว้างขวางคุณบินเสียหายหนักในงานนี้จริงๆ เพราะว่าเป็นการแอบอ้าง นะครับอันนี้คือข้อมูลมาออกมาแล้วจริงๆว่าแอบอ้างจริงๆนะเครดิตของทางคุณบินก็แทบที่จะลดน้อยถอยลงจนแทบที่จะไม่มีสุดท้ายที่ยืนในสังคมก็ต้องคอยดูแหละครับเพราะว่าวันนี้รองต่อสันทนะเดินทางไปที่กองปราบปรามเพื่อแจ้งความ ดำเนินคดีกับทางคุณบินในกรณีดังกล่าว ให้มา ชี้แจงในส่วนตรงนี้ก็ไม่ชี้แจงให้มาพูดคุณบินก็ไม่มาพูด ไม่แสดงความบริสุทธิ์ใดๆทั้งสิ้น ประเด็นคือรองต่อก็มีคำถามเด็ดๆไปทางคุณบินบอกว่าโอ้ทีประชาชนเดือดร้อนแล้วโอ้โหรีบไปนะ รีบไปหาประชาชนน้ำท่วมที่ไหนไม่ทันถึงครึ่งวันเนี่ยบิณฑ์บรรลือฤทธิ์รีบไปหาเลยโอ้โหคล้ายๆว่ารีบไปช่วยแต่รองต่อพูดไปในๆว่ารีบไปเอาหน้าหรือเปล่ารีบไปเอาผลงานหรือเปล่ารีบไปเอาจิกหน้าข่าวหรือเปล่า แต่พอให้มาแสดง เงินที่ ประชาชนร่วมกันบริจาคเข้าบัญชีทำไมไม่คิดที่จะมาซึ่งไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายเลยแต่มาแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองให้ประชาชนชาวไทยเขาเห็นก็แค่นั้นทำไมไม่มาเวลาแค่นี้เองแสดงความบริสุทธิ์ให้กับตัวเองทำไมไม่มาแต่พอประชาชนนะมีความเดือดร้อนคุณบิณฑ์รีบเลยนี่นี่คล้ายๆว่าเอ้ยในส่วนตรงนี้มันเป็นงานงานหนึ่งของทางคุณบิณฑ์หรือเปล่าไม่ใช่เป็นช่วยเพื่อการกุศลหรือเปล่านี่มันมองไปได้อย่างนั้นไปอีก ทุกคนที่เอาใจเชียร์คุณบิณฑ์ก็เชียร์แล้วครับเข้าใจนะเข้าใจเมื่อก่อนผมก็ติดตามโอ้คุณบิณฑ์แต่หลังๆผมผมไม่ว่างผมไม่ได้ติดตาม ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วเกมมันพลิกนะสถานการณ์มันเปลี่ยน นะสถานการณ์จะบอกนิสัยของแต่ละคนอ่าวันนี้เราไม่รู้หรอกว่าใครผิดใครถูกวันนี้เราไม่รู้หรอกว่าคุณบิณฑ์จะออกมาแก้ต่างหรือไม่แต่จวบจนณเวลานี้ตอนนี้คุณบิณฑ์ยังไม่ออกมาแม้กระทั่งรองต่อเดินทางไปที่กองปราบคุณบิณฑ์ก็ไม่ได้ออกมานะฮะชี้แจงแถลงไขหรือหอบเอกสารเข้าไปนะชี้แจงในกรณีที่รองต่อเดินทางไปแจ้งความตน แต่อย่างใดวันนี้สาหัสนะ อ้าวถ้าเราววิเคราะห์บริบทความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะ การบริจาคที่ผ่านมารองต่อบอกว่า ต้องการให้มันเป็นกรณีศึกษาเลยคนที่มีชื่อมีเสียงทั้งหลายแล้วอาศัยชื่อเสียงตัวเองนะแล้วเอากิจกรรมการบริจาคการกุศลมาบังหน้าแล้วให้ทุกคนเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวแต่ไม่แสดงบัญชีทรัพย์สิน บัญชีโทษฮะบัญชีที่มีการบริจาคเงินเข้ามาให้ประชาชนเนี่ยเขาสบายอกสบายใจอย่างน้อยเงินของตัวเองได้ไปถึงมือผู้ที่ เดือดร้อนหรือต้องการความช่วยเหลือจริงๆวันนี้คุณบิณฑ์ไม่ทำมันเป็นเพราะอะไร คำถามมันพรั่งพรูมาอยู่แล้วล่ะครับแม้กระทั่งประชาชนที่คอยเชียร์คุณบิณฑ์ ก็พยายามเชียร์ให้เอ้ยแสดงไปสินะออกไปชี้แจงได้ไหมอย่าให้สังคมเนี่ยมันประนามขนาดนี้วันนี้เสี่ยโป้ถึงกับพูดเลยว่าใครที่เอาเงินบริจาคไปแล้วเอาไปใช้ส่วนตัว นะคนนั้นก็แล้วแต่บาปบุญคุณโทษ ที่เอาเงินทำบุญไปใช้ส่วนตัวก็ให้บาปให้ให้ในส่วนตรงนี้เนี่ยลงโทษไปแล้วกันนะเพราะบาปมันก็ตามติดตัวไปเสี่ยโป้บอกว่าอย่างนั้นวันนี้ นะก่อนที่ผมจะเห็นเอกสารจากรองต่อผมก็ยังมีความรู้สึกดีกับทางคุณบิณฑ์เห็นเอกสารจากรองต่อแล้วทำให้ตัวเองมีความรู้สึกเสื่อมศรัทธาจากจากทางคุณบิณฑ์อย่างเห็นได้ชัด เพราะก่อนหน้านี้คุณบิณฑ์ก็ออกมาท้าทายเสี่ยโป้ว่าไม่ใช่ลูกผู้ชายนะ ถ้าไปพูดลับหลังกันอย่างนี้ในลักษณะไปให้ข่าวผิดผิดซีซัว นะคุณบิณฑ์ก็ออกไปให้ข่าวกับทาง อมรินทร์ทีวีแล้วก็ท้าเสี่ยโป้เลยว่าออกมาแถลงข่าวเอาความเป็นจริงมาพูดเลยวันนี้เสี่ยโป้เอาความเป็นจริงมาพูดจริงๆครับว่านะบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เกลียดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ชอบ ไม่ชอบ แล้ววันนี้เนี่ยนะครับบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ก็คงยังคงความรู้สึกว่าเสี่ยโป้ไม่ใช่ลูกผู้ชาย ถ้าทำอย่างนี้ นะที่เอาเรื่องสองคนไปคุยให้ประชาชนนะให้สื่อเขารับรู้เนี่ยไม่ใช่ลูกผู้ชายเอาความจริงมาพูด วันนี้คุณบิณฑ์ก็ออกมานะครับในช่องของอมรินทร์ทีวี <laughs> ว่ากันไปก็ว่ากันไปนะครับนะข่าวนี้ก็ยังคงไม่จบเพราะว่ารองต่อสันทนะเนี่ยคงยังต้องดำเนินในส่วนของการเอาเรื่องเอาราวกับทางคุณบิณฑ์สืบต่อไปให้มีการนะครับ สอบบัญชีย้อนหลังไปเลยว่าคุณบิณฑ์โปร่งใสในทุกๆกิจกรรมเพื่อสังคมหรือไม่เอาแล้วล่ะครับเป็นเรื่องเป็นราวนะวันนี้นะครับหลายๆสื่อก็บอกว่ารองต่อบวกนะร่วมมือกับทางเสี่ยโป้นะครับยำคุณบิณฑ์กันเละเทะเลยแล้วมีหลายๆคำถามว่ารองต่อเนี่ยมีนัยยะทางด้านการเมืองหรือไม่เพราะที่ผ่านมารองต่อก็มีโอกาสเข้าไปร่วมชุมนุมกับทางกลุ่มกลุ่มชุมนุมผู้ประท้วงปัจจุบันเนี้ยมีใครให้ใบสั่งรองต่อไปเล่นคุณบิณฑ์หรือเปล่าคุณรองต่อบอกว่ามีใครสั่งผมได้ ฮะมีใครสั่งผมได้ นะรู้ปากรองต่อดีนะผมก็ผมก็รู้จักท่านมาก็เห็นจากภาพข่าวอะไรเงี้ยก็รู้จักปากท่านพอสมควร เรื่องนี้เป็นเรื่อง ของประเทศชาติ นะรองต่อก็บอกอย่างนั้นเป็นความเสียหายกับมวลรวมกับประชาชนทั้งประเทศเพราะฉะนั้นตัวเองในฐานะเป็นคนที่ มีสัมพันธ์เกี่ยวดองกับเรื่องนี้ก็จำเป็นที่จะต้องมาตีแผ่ให้กับประชาชนทั้งประเทศได้รับรู้เออ นะครับอันนี้เป็นข่าวแรกที่เอามา